โอเคค่ะทุกคนนี่ ฉันจะเล่าให้พวกเธอฟังนะมีคนอยากจะรู้ใช่ไหมล่ะ
เมื่อความเป็นรัฐมนตรีของนายกรัฐมนตรีสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วรรคหนึ่งอนุสี่แล้ว รัฐมนตรีต้องพ้นจากตำแหน่งทั้งคณะ การกระทำของผู้ถูกร้องเป็นการ
การกระทำ ของคุณหนูอ่ะ เป็นความผิดจริยธรรมขั้นร้ายแรง ร้ายแรง ร้ายแรงดิฉันไม่สามารถที่จะอธิบายคำว่าร้ายแรง ให้เกินกว่านี้ไปได้อย่างไรขอย้ำคำว่าร้ายแรง มีผลทำให้คณะรัฐมนตรี จะต้องเก็บ เสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋า ลาแล้วหนาสำนักรัฐมนตรีเก่า ดินแดนที่เจ้าจากมา กุศลไม่พอขอไปตุยเอาดับหน้า ตุยสยางนกกา ช่างมันเถิดนาชาตินี้ วันนี้ดร.มัลลิกาก็ยิ้มได้หัวเราะได้แต่ขณะเดียวกันเมื่อวานดร.มัลลิกาก็ไส้หดไส้หูเหมือนกันโอ้ยข่าวลือก็เต็มสองหูแล้วข่าวลือข่าวลือข่าวรูข่าวลือเยอะไปหมดแล้วอีนักข่าวใหม่ๆก็ ปั่นข่าวซะจนกูเนี่ยตกใจไปหมดปั่นข่าวจนกระทั่งอีพวกเสื้อแดงขนกันไปนั่งอยู่ถนนเพชรบุรีตัดใหม่โอ้ยชัยโยโหหิวตีกลองร้องเป่าตุลุงตุ้งแจ้ตุลุงตุ้งแจ้ไอ้กูก็ใจไม่ดีอีนักข่าวมานั่งสัมภาษณ์ดร.มัลลิกาอยู่อีนักข่าวก็บอกว่าพี่เขารอดนะไอ้กูก็ตกใจอีนี่มึงอย่าเพิ่งสิมันจะมาลงมารอดอะไรเฮ้ยนั่งฟังกันไปก่อนพอฟังไปอีกแป๊บหนึ่งปรากฏว่า เสื้อแดงดีใจก็ ตอนมาช่วงครึ่งชั่วโมงแรกเนี่ยกูก็ตกใจเหมือนกันโอ้ขี้ไม่ได้ตดไม่ได้เลยทีเดียวตอนแรกไส้หดหมดเลยกูตอนแรกดร.มัลลิกาก็ไส้หดมากเลยนะกูก็เตรียมเพลงเตรียมเพลงกูกะจะบรรเลงเพลงหนักแผ่นดินอยู่แล้วจ้ะเตรียมและเตรียมแล้วปรากฏใครก็ไม่รู้อีตอนที่เขากำลังอ่านอยู่โอ้โหคอควายขึ้นเต็มเลยตอนครึ่งชั่วโมงแรกเห็นเธอเห็นคอควายไหมคอควาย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 เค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 คอควายคอควายคอควายขึ้นเต็มไปหมดอีพวกนี้มึงไปขอโทษขออภัยซะนะอีที่คอควายที่มึงขึ้นน่ะ เออ อีพวกเสื้อแดงอีพวกเสื้อแดงเอ้ยอีพวกเสื้อแดงแม่งอ่านกฎหมายก็ไม่รู้ดูกฎหมายก็ไม่เป็นตั้งแต่ไม่มีเฉลิมแล้วก็ไม่มีวันอยู่บำรุงแล้วก็ไม่มีเฉลิมอยู่บำรุงกับไม่มีวันอยู่บางบอนไปอยู่ในช่วยพรรคเพื่อไทยปรากฏว่าอีควายแดงแม่งก็อ่านกฎหมายไม่รู้ดูกฎหมายไม่เป็นสังเกตจากคนอื่นว่าเขายิ้มอ่ะยิ้มแล้วใช่ไหมอ่ะยิ้มอ่ะยิ้มยิ้มแสดงว่ายิ้มแสดงว่ารอดแหละเฮ้ยวะมึงเฮ้ย ปรากฏว่าแม่งชัยโยโหยิ้วปรากฏว่ายัง ปรากฏว่าปรากฏว่า ปรากฏว่าเฮเกอร์ เสื้อแดงเฮ เข้าใจผิด อีเจ อีเจเสื้อแดง อีเจเสื้อแดง อีเจเสื้อแดงเฮ โดยเฉพาะอีเจเสื้อขาวแม่งง่าวอ่านกฎหมายก็ไม่รู้ดูกฎหมายก็ไม่เป็นแม่งกะจะบิ้วอย่างเดียวแม่งกะจะเอาเฮจะเอาบิ้วอย่างเดียว หลังจากนั้นตอนนั้นแหละมึง พอช่วงท้ายอีห่าวิ่งออกไปหารูวิ่งออกไปหาห้องขี้แทบไม่ทัน ปรากฏอีเสื้อแดงที่ตึกพรรคเพื่อไทยอ่ะเขาวิ่งออกไปเพื่อที่จะเข้าห้องน้ำเพื่อที่จะไปขี้ใช่ไหมดร.มัลลิกาไม่ วิ่งไปหาห้องน้ำหลบหลบหน้าเพื่อน <laughs> ทำไมล่ะอายทำไมล่ะเป็นแกนนอนเลยมึงไม่ใช่เป็นไม่ใช่แค่เป็นแกนนำนะ <laughs> เป็นแกนนอนในการนำ ให้ทุกคนใช้โย่ พอเพื่อนหันกลับมาอีกทีนี่วิ่งเข้าห้องขี้เลย ไปขี้จะไม่ขี้ออกพอดีไม่วิ่งเข้าไปร้องไห้ แล้วก็อายเสียใจ อารมณ์ วิ่งเข้าไปปรับอารมณ์ วิ่งเข้าไปปรับอารมณ์อ่ะโอ้ยน่าจะปวดหัวมากเลย อีเสื้อขาว อีเสื้อขาว เออ ได้ข่าวว่าเพื่อนๆพอหันมาอีกทีเอาเป็นเพราะมึงไงสิบอกให้กูเฮ พอหันกลับมาอีกทีอีเสื้อขาวไม่มีเหลือแต่อีเสื้อแดงอีเสื้อขาววิ่งเข้าห้องน้ำเรียบร้อย เออโอเคมีคนจะซื้อของค่ะอ่ะเชิญค่ะจะซื้อของใช่ไหมคะอ่ะต่อไปค่ะทุกคนอ่ะขายต่อขายอะไรต่ออ้าวกูจะขายอะไรต่อล่ะอ่ะต่อไปขายอะไรต่ออ่ะต่อไปกันแดดอ่ะทุกคนไหนๆเจ๊ก็จะไปจะไปชุมนุมกันใช่ไหมจ๊ะอ่าพวกพี่นกเขาอะไรต่างๆเขานัดชุมนุมใช่ไหมจ๊ะเจ๊อัญชลีไพรีรักษ์เที่ยงวันวันพรุ่งนี้เขาจะไปกันใช่ไหมจ๊ะอ่ะไปที่กันแดดค่ะทุกคนดร.มัลลิกามีกันแดดนะคะถ้าคุณเนี่ยซื้อหลอดใหญ่เราจะแถมหลอดเล็กให้หลอดหนึ่งกันแดดดร.มัลลิกามีสองกล่องนะคะกล่องใหญ่แบบนี้กล่องเล็กแบบนี้นะคะด้านหน้าด้านนอกของกล่องใหญ่จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนกันแดดดร.มัลลิกาเลิศสแมนแตนแอนแอนมากซื้อกล่องใหญ่เราจะแถมก่อนกล่องเล็กให้กล่องหนึ่งกล่องใหญ่เนี่ยหกร้อยเก้าสิบบาทแถม กล่องเล็กราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทให้จัดไปเลยค่ะหกร้อยเก้าสิบบาทค่ะซื้อหนึ่งกล่องแถมหนึ่งกล่องเล็กซื้อหนึ่งกล่องแถมหนึ่งกล่องเล็กจัดไปค่ะ ซื้อหนึ่งกล่องใหญ่นะคะดรมัลลิกาจะแถมหนึ่งกล่องเล็กทีนี้หลายคนถามว่าแล้วมันมีประสิทธิภาพอย่างไรนะคะกันแดดดรมัลลิกาจะมีประสิทธิภาพในเรื่องเกี่ยวกับนะคะการใช้กันแดดดรมัลลิกานะคะมันมีกล่องใหญ่นะคะแล้วก็ส่วนกล่องเล็กหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะคะแต่ถ้าเกิดเป็นกล่องใหญ่หกร้อยเก้าสิบเราจะแถมแถมกล่องเล็กให้ด้วยนะคะแปลว่าคุณจะได้ไปสองกล่องนะคะเล็กกับใหญ่เล็กกับใหญ่เล็กกับใหญ่ได้ไปสองกล่องหกร้อยเก้าสิบบาทอ่ะทีนี้มาดูค่ะกันแดดดรมัลลิกามีคุณสมบัติอย่างไรคุณพี่ค่ะคุณพี่อย่ากระพริบตาเด็ดขาดนะคะคุณพี่อย่ากระพริบตาดรมัลลิกาจะจัดให้คือกันแดดดรมัลลิกามี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกและเป็นกันแดดผสมรองพื้นและเป็นกันแดดที่นะคะไม่ว่าจะเป็นแบบว่าหนักหนาสาหัสกับใบหน้าขนาดไหนมันจะปกป้องแล้วก็ปกปิดการปกปิดของเรามันจะปกปิดแบบเบาบางแม้ว่าหน้าเราจะเป็นสิวเป็นร่องแก้มหรือว่าหน้าเราเนี่ยไม่เรียบไม่เนียนแต่ว่ากันแดดดรมัลลิกามันจะปีปกปิดนะคะรูขุมขนนี่เรียบแล้วก็เนียนแล้วก็ตึงและมันจะมี tone up ตัว tone up จะปรับเข้าเบ้าหน้าทุกๆสภาพสีผิวไม่ว่าคุณจะเป็นผิวเหลือง
ใช่
ผิวขาวผิวกระจ่างผิวคล้ำนะคะทุกคนมาดูนะคะขออนุญาตยืมยืมคนหน้าคล้ำหน่อยได้ไหมคะยืนตรงนี้หน่อย
ใช่ บาย
นะคะอ่าสมมุติว่าดรมัลลิกาเป็นคนเนี่ยนะนะคะดรมัลลิกาเป็นแบบนี้อ่าสมมุติว่าอันนี้เป็นฝ้านะคะทุกคนสมมุติว่าดรมัลลิกามีฝ้าและทีนี้มาดูนะคะทุกคนสมมุติว่าดรมัลลิกามีฝ้าคุณดูนะคะอย่ากระพริบตาเด็ดขาดนะคะเอากันแดดดรมัลลิกาป้ายไปป้ายไปตูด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 ปับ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 คุณพี่ขาคุณพี่ดูนะคะคุณพี่ดูนะคะอย่าอย่ากระพริบตานะคะปุ๊บปุ๊บปุ๊บเห็นไหมคะว้ายดีมากมันเลิศมากเห็นไหมคะฝ้าหายเลยเห็นไหมคะเห็นไหมคะมันปกปิดอย่างเบาบางอ่ะจากนั้นปุ๊บมาดูหน้าฝุ่นอ่ะหน้าฝุ่นมาค่ะนะคะหน้าฝุ่นมาค่ะอ่ะเดี๋ยวพี่จะทาให้นะคะสมมุติว่าตรงนี้ของฝุ่นเป็นเป็นเป็นฝ้าเห็นไหมคะสมมติว่าตรงนี้ของฝุ่นเป็นฝ้าอ่ะคุณดีนะคะคุณดูนะคะคุณอ่าจากนั้นปุ๊บนะคะคุณพี่ดูนะคะเนี่ยใช้ไปแค่นี้นะคะเท่าประมาณสักอ่าสองเม็ดถั่วจากนั้นปุ๊บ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 แปะไปนะคะแปะไปนะคะใช้มือก็ได้นะคะอย่างง่ายๆเลยค่ะทุกคนโดยที่ยังไม่ทันใช้ไอตัวนี้เลยยังไม่ทันใช้ไอตัวแบบเกลี่ยเลยไม่ต้องใช้เกลี่ยเลยอะมือค่ะปืดปืดปืดคุณพี่เห็นไหมคะ
บาย มานี่แป๊บ
เห็นไหมคะคุณพี่เห็นไหมคะ
หายไปแล้ว
ฝ้าหายไปเลยค่ะเออแวบเลยค่ะและที่สำคัญที่สุดนะคะหน้าจะไม่หนาไม่หยือไม่หยาไม่ตกขอบไม่ตกล่องแล้วถ้าเกิดว่าคือผิวฝุ่นน่ะฝุ่นเขาจะเป็นคนที่ผิวไม่เรียบ
ใช่ ใช่ ใช่
นะคะผิวไม่เรียบเพราะพอกันแดดดรมัลลิกานะคะทาไปที่ผิวของฝุ่นคอยดูนะคะทาไปอีกนิดนึงและไม่ต้องกลัวว่ามันจะหนาเกินไปไหมเยอะเกินไปหรือเปล่าแต่ไม่ค่ะเพราะอะไรเพราะว่ากันแดดดรมัลลิกามันจะเกลี่ยนะคะแล้วก็ยิ่งปาดยิ่งเนียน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 ยิ่งเห็นไหมคะยิ่งปาดยิ่งเนียนเห็นไหมคะอยู่ด้านนี้ที่ยังไม่ได้ทาเห็นไหมคะอ่าดูด้านนี้ที่ทาแล้วเห็นไหมคะยิ่งปาดยิ่งเนียน
ใช่ ใช่
จัดไปค่ะอ่ะหนึ่งกล่องเท่าไหร่นะคะ
ตัวนี้หกร้อยเก้าสิบบาทแต่ว่าใครซื้อหลอดใหญ่ไปนะคะ
ค่ะ
เราจะให้หลอดเล็กเพิ่มไปด้วย
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดใครที่อยากลองใช้โอเค อาจจะโอเค ขอแค่ลองใช้เป็นตัวนี้ก็ได้ค่ะหลอดเล็กหนึ่งเก้าเก้าใช่
หลอดเล็กร้อยเก้าสิบเก้าค่ะไปดูที่ตะกร้าหลอดเล็กร้อยเก้าสิบเก้าแต่ถ้าเกิดซื้อหลอดใหญ่คุ้มค่าเลยค่ะคือหกร้อยเก้าสิบบาทในปริมาณสามสิบกรัมเราจะแถมปริมาณสิบห้ากรัมหลอดเล็กให้อีกหนึ่งหลอดแปลว่าคุณใช้คุ้มมากและตัวนี้นะคะเวลาทาแล้วดร.มัลลิกาไม่ทาแป้งอีกแล้วนะคะตัวนี้ใช้แทนทั้งครีมรองพื้น
ใช่ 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 ใช่
cushion แล้วก็ครีม กันแดดอยู่ one stop service เหมือนแป้งน้ำรวมอยู่ในตัวเดียวกันแล้วหน้าเราเนี่ยจะนวลผ่องเป็นยองใยคุณพี่ค่ะถ้าเกิดคุณพี่ใช้ตัวไหนอยู่ก็แล้วก็ตามลองใช้ตัวนี้ดูเพราะตัวนี้เป็นตัวส่งออกตะวันออกกลางของดร.มัลลิกาแบรนดิ้งเอ่ออยู่ตัวนี้นะคะตัวนี้ดร.มัลลิกานะคะแล้วก็จะเป็น under ตัว ยู วี Sunscreen Cream นะคะทุกคนโอเคไปจัดไปค่ะเราจะออเดอร์ให้บ้านนี้ยี่สิบบ้านนี้ยี่สิบบ้านนี้ยี่สิบสำหรับการแถมเนาะโอเคค่ะ
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่ามันจำกัดนิดนึง
จำนวนจำกัดนะคะบ้านนี้ยี่สิบบ้านนี้ยี่สิบออเดอร์บ้านนี้ยี่สิบออเดอร์บ้านนี้ยี่สิบออเดอร์รวมทั้งหมดเป็นหกสิบออเดอร์
ใช่ ใช่ค่ะ หกสิบ ใช่
ซื้อหนึ่งกล่องแถมหนึ่งกล่องเล็กซื้อหนึ่งกล่องแถมหนึ่งกล่องซื้อหนึ่งกล่องแถมหนึ่งกล่องซื้อหนึ่งกล่องแถมหนึ่งกล่องห้าสี่สามสองหนึ่งจัดไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะจัดไปเลยค่ะจัดไปเลยค่ะจัด ไปไปกันแดดนะคะซื้อหนึ่งกล่องใหญ่แถมหนึ่งกล่องเล็กนะคะจัดไปเลยค่ะ
ใช่ ใครที่อยากได้นะคะ พี่จัดได้เลยแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งหนูขอพูดนิดนึงก็คือพี่ๆผู้ชายใช้ได้นะคะ อย่างที่พูดไปว่ามันกลืนกับสภาพผิวเรานะพี่จริง ๆ หนูเนี่ยเป็นคนผิวที่แบบคล้ายๆ ผิวผู้ชายอยู่นะ ใครที่กลัวมันจะวอกนะคะ ดูได้เลยนะคะ เนี่ยจากที่พี่เขาทาให้ไม่วอกนะคะ เมื่อกี้ทาเยอะนะคะ ทุกคนทาเยอะนะ แต่มันไม่เป็นขุยไม่เป็นคราบแล้วมันก็จะไม่วอก
อืม
แล้วในเรื่องของปกปิดเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยเนี่ยค่ะ
อืม
อย่างที่พี่เขาทาไปเนาะเราจะเห็นสีชัดใช่
คอยดูนะ คอยดูนะคอยดูนะสมมุติว่าตรงนี้เป็นสีของฝ้านะคือ
ใช่
ดร.มัลลิกาทากันแดดอย่างเงี้ยนะคะป้ายป้ายป้ายคุณดูนะคะ
ใช่ค่ะ
ปืด ปืดปืดคุณพี่อยากกระพริบตาเห็นไหมคะนี่ไม่ใช่มายากลเห็นไหมคะปิดอย่างแนบเนียนเห็นไหมคะ
ใช่ จริง
ปืดเห็นไหมคะปืดเห็นไหมคะปืดหายไปเลยเห็นไหมคะปืดเห็นไหมคะแล้วผิวเนี่ยไม่หนาขึ้นด้วยค่ะเพราะฉะนั้นตัวนี้นะมันจะช่วยทำให้คุณพี่เนี่ยเหมือนคุณพี่นะคะตบหน้าแล้วก็จากนั้นปุ๊บผิวเนี่ยฟื้นขึ้นมาดีขึ้นมาใช้เพียงแค่กันแดดดร.มัลลิกานอกจากจะป้องกันแสงแดดป้องกันฝุ่น
หายไปเลย ใช่ค่ะ
พี เอ็ม ป้องกันไอ้พวกฝุ่นนะคะ ยู วี ต่างๆมันกระเด็นเข้ามาป้องกันแสงสีฟ้าจากจอโทรศัพท์ป้องกันแสงสีขาวสีเหลืองแล้วคุณพี่ขาตัวนี้ยังทำให้ผิว
ใช่ใช่